ครั้งนี้เราจะมาเสนอวิธีการทำบุญแบบไม่เสียตังค์ แต่อาจได้บุญยิ่งกว่าทำเป็นล้าน คือในวันที่ 31 มกราคม 2564 จะมีพิธีสวดพุทธมนต์และรับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลก เป้าหมาย 100,000 รูป ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่ได้ทำบุญกับพระทีเดียวพร้อมๆ กันทั่วโลก ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ชาวพุทธทุกคนพลาดไม่ได้ ที่สำคัญคือไม่ต้องเดินทาง ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่ติดโควิด อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนในโลก ก็เข้าร่วมได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ทุกคนจะได้เข้าร่วมแบบ High Technology ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ฟรี ใบหน้าของทุกท่านจะไปปรากฏแบบสดๆ เรียลไทม์จากหน้าจอ สำหรับชาวพุทธในประเทศไทยมีจำนวนจำกัด สนใจเข้าร่วมกดแถบสีเทาใต้วิดีโอ หรืออินบ็อกซ์ข้อความเข้ามาที่เพจเราได้เลย